สีขาวครับ ชิงจังหวะทิ่มสูง ฝั่งสีแดงใช้โคนผูก สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงกิน สีขาวขยับเม็ดไปเชื่อมเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับขึ้นรูปหมาก สีขาวขยับม้าออกริมกระดาน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงขยับขุนเชื่อมเรือ ฝั่งสีแดงเดินโคนเข้ามา สีขาวจึงเดินม้าเข้าไป สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินรุก สีแดงใช้เรือ สีขาวครับ ตัดสินใจกินโคน ฝั่งสีแดงกิน สีขาวเอาเรือตีรุก สีแดงใช้เรือบัง สีขาวกิน สีแดงเดินเบี้ยมาผูกเบี้ย สีขาวเริ่มขยับเม็ด สีแดงเอาเรือมากันเม็ด ฝั่งสีขาวขยับม้า สีขาวครับมีช่องทางขึ้นเม็ดได้แล้ว ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือกลับมากด สีขาวใช้ขุนผูกเม็ด สีแดงครับใช้เรือกินเรือ สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงกินเม็ด สีขาวใช้เบี้ย สีแดงครับทิ่มรุก สีขาวถอยกลับ สีแดงหงายรุก สีขาวหลบ สีแดงเอาขุนตาม สีขาวขยับม้า สีแดงจึงใช้ม้าตีรุก สีขาวต้องปล่อยม้า สีแดงใช้ขุนกิน จากนั้นสีขาวก็เริ่มกินเบี้ยครับ สีขาวทิ่มขึ้นไป ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยลงมา สีขาวจึงใช้โคน สีแดงเอาเบี้ยกินโคน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงหงาย สีขาวหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินเบี้ยหลบครับ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวหงายเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงขยับขุนบ้าง สีแดงหงายรุก สีขาวหลบ สีแดงเอาขุนเข้า สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยอีกตัว สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเม็ด สีขาวกิน สีแดงถอยม้าไปกิน สีขาวขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินม้าเข้ามา สีขาวเดินไปหงาย ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวใช้เบี้ยหงายไล่ม้า สีแดงจึงตีรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงปิดเกม รุกจน